าวจึงส่องแสงสุดที่แรงมี มาด้วยกันทางนี้ที่สว่าง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน
ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน
เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือ
MC บอกนะว่า MC คนสวยใช่ไหมครับต้อง MC คนสวยใครมาเป็น MC เนี่ย MC คนสวยนะครับนะครับก็ MC คนสวยก็บอกว่า มันเป็นพอเรามาอยู่ในธุรกิจเนี้ยอย่างหนึ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้ก็คือกฎของค่าเฉลี่ยและค่าเฉลี่ยเนี่ยคือในหนึ่งคนอ่ะมีคนที่อยากประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ มีโอกาสประสบความสำเร็จ และมีโอกาสที่มาเจอเราแล้วเขาอยากประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆพอมีเปอร์เซ็นต์น้อยเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะไปเจอแต่คนหมู่มากที่เขาปฏิเสธเราเขายังไม่รู้เขายังไม่เข้าใจอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราต้องมีมุมมองความคิดที่เข้มแข็งมากๆในการอยู่ในธุรกิจนี้นะครับมันไม่หมายถึงว่าเรามันเป็นเรื่องของความยุ่งยากนะครับแต่เป็นว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเข้ารู้ความเข้าใจกันนั่นเองมันเหมือนการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการมีแฟนมีอะไรเงี้ยครับเราต้องเข้าใจแฟนอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าแฟนหนึ่งคนเราจะ perfect เป็น อะไรนะเป็นเจ้าหญิงในนิยายให้กับเรานะครับโอเคกับเราหมดเลยนะเป็นเจ้าชายในนิยายให้กับเรานะครับมีเงินเปย์ให้นะครับตามใจเราทุกอย่างอะไรเงี้ยมันไม่มีในโลกใบนี้ครับเพราะฉะนั้นในธุรกิจบางธุรกิจก็เหมือนกันในเอ็มตาก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องรู้ต้องเข้าใจแล้วต้องค่อยๆอยู่กับธุรกิจนี้ให้ได้แล้วก็นั่นแหละครับเบื้องหลังของความสำเร็จอ่ะมันจะเป็นอะไรที่หอมหวนแล้วก็สวยงามน่าดูนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับผู้ที่นักชักนำนะครับผมเข้าสู่ธุรกิจนี้ต้องขอเสียงปรบมือครับให้กับน้องเปียสาวิตรีเสาดาด้วยครับนะครับ แล้วก็ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ นักธุรกิจระดับ Sapphire Star ครับหมอนิดนพรัตน์พี่โอประวัติอรุณแก้วด้วยครับนะครับ ครับ เรื่องนี้ผมมองว่า หัวข้อวันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับ ATTITUDE is everything นะครับจริงๆอ่ะผมว่ามันแปลได้ก็หลากหลายแล้วเพราะว่าอังกฤษแปลเป็นไทยนะครับผมอยากจะแปลด้วยคำ เป็นไทยคำพูดนี้ ที่ผมว่ามันโอเคมากกว่านะครับในความคิดของผมนะครับก็คือความคิดกำหนด ทุกอย่างของชีวิตเลยนะครับ จริงๆนะมันเหมือนกับถ้าเราสังเกตจริงๆอ่ะทั้งตัวเราทั้งคนรอบข้างเราอ่ะหลายคนมากๆหรือว่าแม้กระทั่งตัวเราอ่ะหลายช่วงชีวิตของเรานะครับที่เราเจอบางสิ่งบางอย่างแล้วเราหลุดมาได้เรารอดมาได้เราเติบโตขึ้นมาได้เนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันคือหยอกความคิดของเราล้วนๆเลยเรามองย้อนกลับไปอ่ะเราก็บางทีเราก็เหมือนกับหัวเราะตัวเองเหมือนกันนะว่าบางเรื่องอ่ะทำไมเราไปติดกับเรื่องแบบนั้นแล้วบางคำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะทำไมเราพูดแบบนั้นนะมันไม่น่าจะพูดเลยมันเป็นเรื่องตลกมากๆเราดูเหมือนเด็กมากๆเลยเหมือนเด็กขี้แยมากๆเลยอะไรเงี้ยที่เราพูดไปอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของความคิดจริงๆเลยวันหนึ่งที่เราโตขึ้นเราผ่านมาได้เราอาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วเราจะเข้าใจบางสิ่งบางอย่างมากขึ้นเพราะความคิดอ่ะมันกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ attitude นะครับก็คือทัศนคติเนี่ย มัน เนี่ยเขาบอกว่า attitude เนี่ย นะครับ มันจะนำพาบางสิ่งครับ บางสิ่งที่เราคิดเนี่ยครับเขาบอกว่าบางสิ่งอ่ะมันคิด นะครับ ทำแล้วนะครับใช่ไหมครับเราทำแล้วครับเราคิดแล้วนะครับแล้วเราก็ทำอยู่นะครับ เราก็ทำต่อ <laughs> อะไรที่มันคิดแล้วทำแล้วนะครับ หรือว่าเราทำอยู่แล้วมันโอเคนะครับก็ทำต่อไปนะครับวันนี้เห็นแล้วนะเห็นป้ายโปรโมทของเฮียขึ้นมานะครับของไดมอนด์สมชายขึ้นมานะครับก็นึกถึงก็ไปไล่ดูป้ายหาเสียงของ แต่ละคณะนะ ก็ไปเจอใส่คำพูดนี้นะครับนะครับบางอย่างเราทำแล้วนะครับทำอยู่เราก็ทำต่อไปนะครับถ้ามันดีนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างครับทำไมครับเราทำมาแล้ว3 ปี5 ปีนะครับ8 ปีแล้วนะ มันยังไม่ดีขึ้นนะครับเราคิดแล้วนะครับชีวิตมันก็ไม่ดีขึ้นนะมันก็ถึงเวลานะครับที่เราต้องหยุดนะครับ เราต้องหยุดแล้วถึงเวลาเราต้องหยุดนะครับ ถึงเวลานะครับที่เราต้องอะไรครับ ต้องเปลี่ยนครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่านะครับ บางสิ่งนะครับเราก็ต้องลดมันนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเพิ่มมันบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่นะครับผมเชื่อว่าทุกสิ่งนะครับในโลกอ่ะมันล้วนปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงได้ เพราะในโลกใบนี้มันอยู่ที่ความคิดมันอยู่ที่จินตนาการมันอยู่ที่ความรู้ของเราทุกสิ่งทุกอย่างมันกำหนดด้วยเนี่ยครับความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูครับ ทัศนคติแรกครับต่อคำว่าธุรกิจเครือข่าย นะครับผมเองเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจเนี้ย แล้วมองว่าธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่เอาจริงๆนะครับผมมองว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทำนาบนหลังคนธุรกิจที่ เขาเรียกว่าเหยียบหลังคนอ่ะถ้าพูดแบบไม่สุภาพหน่อยนะเหยียบหลังคนกินอ่ะเคยคิดแบบนั้นจริงๆนะครับเคยคิดว่าคือมีแต่คนข้างบนอ่ะได้ประโยชน์อ่ะ วันแรกที่พอมีคนมาคุยเรื่องธุรกิจเครือข่ายแล้วเขียนวงกลมให้ดูนะผมคิดอย่างนั้นเลยครับมีแต่ข้างบนเท่านั้นแหละถึงจะรวยได้ แต่เชื่อไหมวันที่ผมรู้และวันที่ผมเข้าใจจริงๆอ่ะ ไม่มีธุรกิจไหนครับ ที่สุดยอดเหมือนธุรกิจเครือข่าย ที่คนข้างบนทำงานแล้วมีผลต่อคนข้างล่างด้วย การทำเนื้องานการ action ของคนที่อยู่ข้างบนอ่ะคนที่มาก่อนเราอ่ะมีผลกับเราด้วยอ่ะ ยิ่งกับเอ็มตาเป็นธุรกิจสองสายงานอ่ะเราลองจินตนาการภาพนะครับ รายเราเขาแนะนำคนได้10 20 100 คน200 คนเนี่ย ถามว่าคนเหล่านั้นไปอยู่ไหนครับ มันก็ต้องมี วางอยู่ใต้องค์กรเราไงครับเพราะว่าแผนธุรกิจของเอ็มตาเป็นแผนสองสายงานนะครับติดตัว upline ทุกคนแม้กระทั่งติดตัวเราก็ได้เท่าไหร่ครับติดได้แค่2 คนเวลาเราแนะนำได้5 คน10 คน20 คนคนที่เหลือไปไหนครับเราก็ต้องวางต่อใต้องค์กรลงไปข้างล่างข้างล่างสายลึกลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นอ่ะการทำเนื้องานของคนข้างบนหรือว่า upline ข้างบนหรือแม้กระทั่งตัวเราที่เราตัดสินใจแล้วเนี่ยเวลาเรามีทีมงานเข้ามาเนี่ยมันมีผลต่อคนข้างล่างหมดเลย อันนี้คือความทัศนคติแรกเลยมุมมองความคิดแรกที่ผมมองว่ามันจะต้องรู้และเราต้องเข้าใจมันแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่อะไรที่เราเคยคิดแล้วมันไม่ได้ทำให้เราเติบโตนะครับ ผมก็เคยไปอ่านเจอพวกหนังสือพวกนี้ครับ เขาบอกไว้นะครับ ช่องทางนะครับการตลาดที่จะทรงพลังที่สุดนะครับ ในศตวรรษที่ 21 นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ ศตวรรษที่ 21 แล้วนะครับ 22 แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันใช่เลยแล้วมันกำลังเข้าล็อกที่เขาเขียนไว้เลย นะครับก็คืออะไรครับ ก็คือการสร้างเครือข่ายครับ Network Marketing หลายวันมาเนี้ยครับถ้าเรามองตามสื่อนะครับหนังสือพิมพ์แล้วเราติดตามข่าวเราจะเห็นเลยว่า ปัจจุบันนี้นะครับปีล่าสุดก็ปี 66 เนี่ยนะครับประกาศมาแล้วนะครับผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยคือใครครับ นะครับไปหากันดูนะครับคือเจ้าสัวครับ นะครับ ขนาดอะไรครับขนาดเพิ่ง ทุนนะครับภายในปีที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุ่มทุนมหาศาลเลยครับในการซื้อในการเทคโอเวอร์2เครือข่ายนะครับขนาดใหญ่เข้ามาอยู่ในรวบควบกันเป็นเครือข่ายเดียวนะครับ ก็คือของเจ้าสัวนั่นเองนะครับ นั่นแหละครับ ท่านก็ยังเติบโตต่อนะครับและกลายเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นเจ้าของเครือข่ายแต่เขาเป็นเจ้าของเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายที่เป็นทรัพย์สินที่เป็นห้างร้านไงครับ แต่เราอ่ะสามารถสร้างในรูปแบบเดียวกันแต่ของเราเป็นเครือข่ายบุคคล จุดเด่นของเครือข่ายบุคคลคือเราไม่ต้องลงทุนเยอะครับ เครือข่ายผู้คนเราไม่ต้องลงทุนเยอะครับแต่ที่เราต้องทำเยอะกว่าคืออะไรครับเราต้องเรียนรู้ให้เยอะ เพราะเราต้องดูแลผู้คนครับ ถ้าเราดูแลผู้คนเยอะเรารู้เยอะดูแลผู้คนได้เยอะกว่านะครับนั่นแหละครับคือเครือข่ายที่มีมูลค่ามหาศาลที่จะสร้างนะครับการตลาดมูลค่ามหาศาลให้กับตัวเรานะครับ นี่ครับเพราะว่า อีกทัศนคติหนึ่งครับก็คือทัศนคติต่อการเรียนรู้ ต่อรอบประชุมต่างๆนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมทำเรื่องงานผมเห็นโครงสร้างของเอ็มตาแล้วผมคิดว่า มันไม่จำเป็นครับผมไม่รู้นะผมยังไม่รู้นะครับว่ารอบประชุมมันดีหรือไม่ดีแต่ผมแค่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องเข้ารอบประชุม เพราะองค์กรมาแค่1แตก2แตก2เป็น4แตก4เป็น8ก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราแตกแบบเนี้ยมันโอเคละแล้วผมก็คิดว่าเราไม่ต้องเรียนรู้หรอกทุกคนไม่ต้องรู้เรื่องอะไรมากเลยเราเพียงแค่ไปแนะนำให้เขาแล้วก็ขอรายชื่อเขาแล้วก็ไปแนะนำต่อแล้วก็แนะนำต่อแนะนำต่อแนะนำต่อองค์กรก็เกิดขึ้นมาแล้วจาก2เป็น4 4เป็น8ครับ แต่เชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งผมก็ได้เรียนรู้ว่า พอเราสร้างองค์กรแบบนั้นมันใช่ครับมาทำให้เราได้เงิน และได้เงินไวด้วย นะครับแต่สุดท้ายแล้วเงินนั้นนะครับ มันจะไปอยู่แค่จุดจุดหนึ่งครับมันจะไปนิ่งอยู่แค่จุดจุดหนึ่ง จุดจุดนั้นคืออะไรไหมครับคือกำลังของเราทำได้สุดแล้ว อย่างเช่นเราคุยได้วันเต็มที่วันละ10คน นะครับ เดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ ก็ประมาณ300คน นะครับเราก็จะนิ่งอยู่แค่300คน แล้วเดือนต่อไปเราก็คุยได้แค่300เดือนต่อไปเราก็คุยได้แค่300เพราะอะไรไหมครับเพราะเราคุยเพียงแค่คนเดียวไงครับ แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วเรานำพาองค์กรของเราเข้ามาเรียนรู้ เราคิดดูนะ1คนของเราที่เข้ามาเรียนรู้ เรายังสามารถได้คุยวันละ5คนวันละ10คนได้ แต่ถ้าทุกคนในองค์กรของเราเข้ามาเรียนรู้เหมือนกับเรา และเขาทำได้เหมือนกับเราอ่ะ นั่นแหละครับมันคือการเกิดโครงสร้างของธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริง เราถึงจะเติบโตได้อย่างแท้จริง นะครับนั่นแหละเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดกับการเรียนรู้หรือรอบประชุมนะครับปรับเปลี่ยนใหม่ครับ บางสิ่งบางอย่างมันยังไม่ใช่ สิ่งที่เราชอบ แต่วันหนึ่งครับเราจะชอบเพราะนั่นแหละครับรอบประชุมมันคือสิ่งที่ใช่ แล้วก็ใช่ที่สุดด้วย นะครับ ทัศนคติต่อ upline ครับ แน่นอนครับถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะมองว่า upline ก็คือคนได้ผลประโยชน์จากเรามากที่สุด upline จะต้องทำทุกอย่างให้เรา นะครับเรามีชื่อรายชื่อให้ upline ก็ต้องมาคุยให้ นะครับเวลาเราจะซื้อสินค้า upline ก็ต้องสั่งให้เวลาเราทำโน่นทำนี่ upline ก็ต้องทำทุกอย่างให้กับเราหมด เพราะ upline ได้บางสิ่งบางอย่างจากเราอันนี้คือมุมมองความคิดเดิมของผมที่ผมเคยคิด แต่วันหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้และผมได้เข้าใจนะครับ upline ครับ เขาได้ส่งมอบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการส่งมอบโอกาสครับ โอกาสในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค นะครับโอกาสในการที่เราจะได้มีรายได้มหาศาลโอกาสในการที่เราจะท่องเที่ยวทั่วโลกแบบฟรีๆได้โอกาสที่เราจะมีสุขภาพที่ดีได้ วันนี้ถ้าเรายังเรียกร้องให้ upline ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราครับ แน่นอนครับ เราจะได้รู้สึกดีว่า upline ดูแลเรา แต่วันหนึ่งเราจะรู้เลยว่าการที่เราทำแบบนั้นมันเหมือนทำร้ายตัวเราเอง เราจะไม่มีสิทธิ์โตเลยเราจะเหมือนลูกแง่ครับเอาในชีวิตจริงของเราอ่ะเราให้พ่อแม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราหมดเลยอ่ะ เราให้พ่อแม่ป้อนข้าวให้กับเราเราให้พ่อแม่อะไรครับพาไปเข้าห้องน้ำให้พ่อแม่เอาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราอ่ะถามว่าแล้วเราจะโตได้ยังไงอ่ะวันหนึ่งถ้าพ่อแม่เราไม่อยู่อ่ะเราจะอยู่แบบไหนเราจะอยู่ยังไงครับ นะครับวันที่เราจะเติบโตและมีรายได้ได้อะครับเราต้องปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ เราต้องปรับตัวเองให้มาเป็น upline ให้ได้ เราต้องเรียนรู้เราต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่หมดเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะวันหนึ่งอ่ะคนที่จะมีรายได้ก็คืออะไรครับคนที่มีมุมมองความคิดแบบ upline ที่พร้อมจะดูแลผู้คนที่ติดตามเรามา ถ้าเราเป็น node หนึ่งที่ เรียกร้องการดูแลจาก upline อย่างเดียวครับเราก็คืออะไรครับเราก็ไม่แตกต่างจากผู้บริโภคคนหนึ่ง และถามว่ามีผู้บริโภคคนไหนในโลกใบนี้ครับที่จะร่ำรวยได้ ไม่มีครับถ้าเราเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวครับเราเป็นคนเรียกร้องบริการอย่างเดียวเราคือผู้ซื้อบริการครับ เราก็จะได้แต่อะไรครับได้สินค้ากับบริการ เราคือผู้เสียครับสิ่งที่เราต้องเสียไปคืออะไรครับเสียเงินครับ เราไม่มีทางได้เงินครับแต่ในวันที่เราจะได้เงินคืออะไรครับเราคือผู้ให้ความรู้ ให้วิธีการ ส่งมอบสินค้า นะครับให้โอกาสกับผู้คนนะครับนั่นแหละครับวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนสถานะมาเป็น upline ครับ ทัศนคติต่อ downline ครับ พอเรามีมุมมองความคิดผิดๆต่อ upline เชื่อไหม บางช่วงเวลาเราก็มีมุมมองความคิดผิดๆกับ downline มันก็แปลกนะครับบางครั้งเราน่าจะเป็นการเรียนรู้อะไรที่ง่ายๆมากเลยใช่ไหม เราเคยเป็น downline มาก่อนเราเรียกร้องอย่างโน้นอย่างนี้กับ upline เวลาเรามาเป็น upline แทนที่เราจะได้เรียนรู้อะไรแบบง่ายๆมันก็เป็นเรื่องแปลกมากเลยนะ ที่แบบเราน่าจะเข้าใจ downline เราว่า downline เราต้องการอะไรแต่เชื่อไหมครับ เราเนี่ยเป็นคนที่เอาใจยากที่สุดเลย เวลาเรามี upline เราก็โวยวายเรียกร้องจาก upline เวลาเรามี downline เราก็โวยวายงองแงกับ <laughs> downline เราอีกนะครับ นะต่อว่า downline นะครับดุ downline นะครับ เหมือนเราไหมเหมือนไหมครับเหมือนชีวิตจริงเราไหมครับโอ้โหเป็นเด็กดื้อกับพ่อแม่นะครับ บ่นกับพ่อแม่นะครับเถียงพ่อแม่นะครับแต่พอมีลูกมาเป็นไงครับดุลูกอีกนะครับ ว่าลูกอีกนะครับจะตีลูกอีกนะครับแต่ตอนโดนพ่อแม่ตีเป็นไงครับ ไม่เข้าใจทำไมพ่อแม่ต้องตีหนูทำไมต้องตีหนูด้วยนะครับ เห็นไหมครับคนเราเนี่ยมันสุดยอดแล้วนะครับถ้าเราคุมตัวเองได้นะเราสำเร็จครับไม่ว่าจะในธุรกิจไหนๆนะครับอย่าว่าแต่เอมตาเลยนะครับทุกชีวิตของเราเราสำเร็จได้หมดเลย downline นะครับ เขาคือ เด็กเหมือนเด็กน้อยอะเข้ามาใหม่ๆอะบางครั้งเราอาจจะคาดหวังอะไรกับเขามากเกินไปอะ เราต้องดูแลเขาตามเขาเรียกวุฒิภาวะของเขา วันที่เขาเข้ามาแรกๆเขาก็เหมือนเด็กทารกอะครับเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ เรียกเขามาแม่เขายังเรียกไม่ได้เลยนะครับเรียก upline เขาก็ยังเรียกไม่ถูกเลยนะครับชื่อเราเขายังเรียกไม่ถูกด้วยซ้ำนะครับบางครั้งอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆครับเรียนรู้และให้ความเข้าใจของเขากับเขาไปนะครับมีหลายเรื่องมากที่เราต้องเข้าใจเขา downline คือผู้มุ่งหวังที่เข้ามาสู่ในธุรกิจแล้วคือนักธุรกิจภายใต้องค์กรของเราที่เราต้องให้ความรู้ให้ความเข้าใจกับเขาช่วยเหลือเขา support เขาให้เขาเติบโตได้ทั้งความรู้ความคิดและองค์กรของเขานะครับ ต่ออะไรอีกครับ ต่อ sideline นะครับ พอพูดคำนี้นะครับหลายคนในห้องนี้อย่างครูต้นเนี่ยก็จะรีบยกโทรศัพท์มาขี้ดูละนะครับมันไม่ใช่ side นั้นนะครับคนละ side กันนะครับ sideline ในที่นี้นะครับหมายถึงเพื่อนร่วมธุรกิจนะครับที่ไม่ใช่ upline ที่ไม่ใช่ downline นะครับ sideline ที่นี้หมายถึงว่า ผู้นะครับ ผู้ที่เดินทางร่วมกับในธุรกิจกับเรานะครับ เวลาเรามองเนี่ยบางครั้งนะเชื่อไหมถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมเข้ามาเนี่ย sideline คือคู่แข่งเลย คือคู่แค้นคู่อาฆาตด้วยซ้ำนะครับ ก็จะมองแบบอะไรครับ ก็จะมองว่า เฮ้ยเราต้องแบบ อย่าไปแชร์นะครับห้ามแบ่งปันอะไรเลยนะครับเราต้องกักไว้นะครับ ต้องกระชอกเลยนะวิธีการที่เราทำสำเร็จมาได้นะครับห้ามแชร์ห้ามแบ่งปันนะครับห้ามให้กำลังใจนะครับ อันนี้คือมุมมองความคิดผมที่เข้ามาธุรกิจนี้ใหม่ๆ แต่เชื่อไหมในวันที่ผมเข้าใจอะครับ sideline มีบทบาทกับการเติบโตของเรามากที่สุด ในวันที่เราดูแลองค์กรเราไม่ได้ในวันที่องค์กรเรายังไปต่อไม่ได้นิ่งๆนะครับมันจะมีช่วงนี้ครับเขาเหมือนกับอะไรช่วงนั้นบางคนจะทำอะไรเขาคอร์สลดความอ้วนอยู่ใช่ไหมครับเป็นช่วงเขาเรียก plateau ใช่ไหมพอมาปุ๊บมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงหยุดอ่ะมันจะเหมือนน้ำนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เชื่อไหม sideline จะมีบทบาทกับเรามากเลยการเติบโตของ sideline ถ้าเราปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ ใส่ใจกับการเติบโตของ sideline ครับให้กำลังใจเขานะครับแชร์มุมมองความคิดกับทีมงานของเขา ช่วยเหลือเขานะครับรวมถึงองค์กรของเขาทีมงานเขาที่มานะครับเรามาแชร์มาแบ่งปันนะครับทั้งแนวทางมุมมองความรู้ความคิดนะครับให้เขาเติบโตนะครับเชื่อไหมวันหนึ่งที่เรานิ่งๆอ่ะเขาจะเติบโตและการที่เขาเติบโตอะครับเขาก็จะมาแบ่งปันกับเรา มันไม่แน่นะครับในธุรกิจเนี้ยเรามองไปที่โลกภายนอกของเราดีครับ ไม่มีใครอยู่ยืนยงนะครับ ตลอดไปนะครับมันจะมีบางช่วงที่เรานิ่งที่เราทรุดจะมีบางช่วงที่เราไปต่อที่เราเติบโตมันเหมือนกันครับบางครั้งเราก็ต้องการกำลังใจจาก sideline ทีมงานเราก็เหมือนกันเขาก็ต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางด้านกำลังใจนะครับ ที่จะเติบโตต่อ sideline ครับคือเพื่อนร่วมธุรกิจที่เราต้องให้ความรู้ให้ความรักและหวังดีกับเขาเหมือนกัน นะครับ ต่อทีมครับ ทีมเนี่ยผมจะหมายถึง คนครับ ที่อยู่ร่วมกับองค์กรของเรา ทั้งในภาคส่วนของทีมของบริษัทเองนะครับพนักงานของบริษัทเองนะครับเจ้าของบริษัทหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะครับจะมีส่วนช่วยในการเติบโตกับเราหมดเลย เราเองอ่ะเคยเป็นคนที่อยู่ภายนอกอ่ะ ครับผมได้ไปดู หนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับที่ลูกสาวเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับ เติบโตมาเป็นแบบเป็นเจ้าหญิงเอาแต่ใจอ่ะนะเป็นลูกผู้หญิงที่เอาแต่ใจอ่ะจะงอแงมากนะครับ ไปที่ไหนถ้าเขาไม่โอเคด้วยนะว่างานไม่โอเคเขาจะโวยวายหมดเลยนะครับ พอมาอยู่ในเอ็มตาเชื่อไหมเวลาเราดูละครเยอะๆเราก็มีเอาความรู้ความคิดพวกนี้มาใช้เหมือนกันกับพนักงานบางครั้งเราก็ไปโวยใส่อะไรใส่อย่างเงี้ยนะครับ แต่วันหนึ่งที่ได้รู้และได้เข้าใจเราจะรู้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ถ้าเรา มีจิตใจที่สวยงามกับเขา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขา ดูแลเขา เข้าใจเขา เราจะรู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จของเราทั้งหมดทั้งสิ้นเลย พนักงานนะครับเมื่อก่อนผมรู้สึกว่าบางครั้งบางทีมันอาจจะมีพนักงานช้าไปบ้างทำโน่นผิดทำนี่พลาดไปบ้างเนี่ยก็จะโวยเหมือนกันนะครับ แต่ผมไปฟังพี่คนหนึ่งเขาพูดที่เป็นมนุษย์เงินล้านเขาบอกว่าการที่เขาเป็นพนักงานเนี่ย เชื่อไหม ถ้าเราลองเรียนรู้กับชีวิตของเขาอ่ะ เขาตอกบัตรเข้ามา8 โมง เขาต้องนั่งทำงานทั้งวันครับ ตอกบัตรออกตอน4 โมง เข้า8 โมง ออก4 โมง เข้า8 โมง ออก4 โมง เข้า8 โมงออก4 โมง ฟังผมไปกี่รอบแล้วครับรู้สึกเบื่อไหมครับ ที่ดูดิเขาทำแบบเนี้ยมาทั้งชีวิตของเขาอ่ะ พวกเราฟังผมพูดเนี่ยเพียงแค่เท่าไหร่ครับ4 รอบ 5 รอบยังเหมือนกับเอะใจพูดทำไมซ้ำๆอ่ะรู้สึกเบื่อแล้วอ่ะใช่ไหมครับแต่คิดดูนะเขาเข้า8ออก4เนี่ย มากกว่า10 ปี20 ปีอ่ะมันน่าเบื่อไหมครับ นั่นแหละครับพนักงานของเขาอ่ะมันก็น่าเบื่อมากพอแล้วอ่ะถ้าเราไปโอ้โหไปไวๆอะไรใส่เขาอีกมันก็ยิ่งสุดยอดอ่ะเพิ่มความแบบ เบื่อให้กับเขาอ่ะเวลาเขาทำงานแบบไม่มีความสุขอ่ะเป็นไงครับเขาก็ต้อนรับเราไม่ดีต้อนรับทีมงานเราไม่ดีสุดท้ายองค์กรเราอ่ะมันก็มีผลทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราอยู่ด้วยความรู้ด้วยความรักด้วยความเข้าใจเชื่อไหมครับว่าองค์กรเราอ่ะจะโตจะมีผลต่อเราหมดเลยทีมนะครับ ที่ work นะครับจะมีผลต่อการเติบโตของพวกเราหมดเลย นะครับ ต่อผู้มุ่งหวังครับ ผู้มุ่งหวังนะครับ ยังไม่รวมถึงนักธุรกิจที่สมัครเข้ามาแล้วผู้มุ่งหวังหมายถึงรายชื่อของเรานะครับกลุ่มผู้มุ่งหวังของเรานะครับ เชื่อไหมครับบางครั้งอ่ะเราก็มองผู้หวังเป็นเหยื่อครับ ที่รอเราไปเชือด <laughs> เนี่ยจะเก็บให้ได้เลยคนเนี้ยนะครับ พี่เดี๋ยวจัดการไอ้คนนี้ให้ผมหน่อยนะครับจัดการอีน้องนี้ผมหน่อยนะมันดื้อมากเลยมันพูดไม่ฟังนะครับแบบเนี้ยนะครับเหมือนกับเป็นเหยื่อรอเราเชื่อไหมถ้าเรามีมุมมองความคิดแบบเนี้ย โอกาสที่เราจะเติบโตโอกาสที่เราจะมีผู้มุ่งหวังที่จะเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจใต้องค์กรเราผู้หวังที่จะเปลี่ยนมาเป็นลูกค้าของเรามันก็ยากเพราะมุมมองความคิดของเราอ่ะมันผิดตั้งแต่แรก แต่ถามว่ามันมีไหม คนครับมีโอกาสผิดพลาดหมดได้มีโอกาสคิดผิดมีโอกาสทำผิด นะครับผู้หวังอ่ะจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราคิดเพื่อที่จะไปให้โอกาสเขาเติบโตอ่ะเชื่อไหมครับว่า เขาก็มีโอกาสเติบโตแต่ถ้าเราคิดแค่ว่าเอาเขามาต่อใต้องค์กรเราและให้เขาทำเนื้องานเองเชื่อไหมครับไม่มีใครเขาอยากจะมาหรอกครับ แค่เห็นแววตาเราอ่ะเขาก็รู้แล้วว่าเรากำลังเข้าไปหาเขาเพื่ออะไร เราเข้าไปเอาหรือเราเข้าไปให้ เราเข้าไปเอาเงินเขานะครับไปเอาอะไรจากเขาหรือว่าเราเข้าไปให้โอกาสเขาไปให้สินค้าที่ดีกับเขาไปให้โอกาสการทำธุรกิจที่ดีกับเขา นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็คือทัศนคติต่อตัวเองครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆคือคนเรานะครับ เราชอบไหมครับ ที่ใครอ่ะมาว่าเราอ่ะ เราชอบไหม เขาบอกว่า เราชอบให้คนอื่นดูถูกเราไหม เราไม่ชอบครับใครมาดูถูกเราอ่ะเราไม่ชอบเราเถียงเราด่านะครับบางครั้งจะต่อยนะครับ จะเอาคืนเขานะครับ แต่คนส่วนใหญ่ครับกลับชอบดูถูกตัวเอง กลับชอบบอกว่าเราทำไม่ได้หรอกอันเนี้ย อันนั้นเราก็ทำไม่ได้หรอก อันนี้มันดูยากเราทำไม่ได้หรอกเราไม่ทำดีกว่า เนี่ยแบบเนี้ย อันนี้แหละ คนส่วนใหญ่บอกว่าธุรกิจนะ เราทำยากต้องไปทางโน้นนี้มันไม่ยากครับ เพียงแค่เราจัดการคนแรกนะครับวงกลมวงแรกก็คือตัวเราให้ได้ก่อน control ตัวเราให้ได้ครับควบคุมตัวเราให้ได้ก่อนครับ เราไม่ชอบให้ใครดูถูกเราเราก็อย่าดูถูกตัวเอง สร้างตัวตนของเราขึ้นมาใหม่ครับให้เราได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราอยากได้อยากทำอยากสำเร็จที่ทำได้ทำแล้วทำสำเร็จครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ทัศนคติต่อความฝันและเป้าหมาย บางครั้งอ่ะฝันและเป้าหมายเนี่ย ทุกคนอ่ะอยากมีนะถ้าถามทุกคนอ่ะมีเป้าหมายในชีวิตไหมมีความฝันไหมอยากได้อยากสำเร็จไหมคนมีกันหมดครับ แต่ถามว่าจะมีสักกี่คนครับที่อยากได้จริงๆ จริงๆแล้วที่เราทุกคนอ่ะทำให้ประสบความสำเร็จอ่ะเชื่อไหมเราไม่อยากได้มันจริงๆลองดูดิเราลองมองดิสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดในชีวิตอ่ะเอาง่ายๆอย่างผู้หญิงเนี่ยอยากได้เสื้ออยากได้กระโปรงอยากได้กระเป๋าอะไรเงี้ยอยากได้ผมทรงนั้นทรงนี้เนี่ยถามว่ามีอะไรบ้างที่ผู้หญิงพลาด น้อยมากๆครับ นะครับ ส่วนใหญ่ทำไมครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้อ่ะนะครับต้องเอาให้ได้นะครับเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะมีฝันที่เป้าหมายที่ชัดเจนไงนะครับเหมือนเราอะนะครับเหมือนผู้ชายอะนะครับอยากจีบผู้หญิงคนเนี้ย ถ้าเป้าหมายเราชัดเจนอะเป็นไงครับ ก็ต้องจีบให้ได้ เขาเป็นไงเขาไม่รับนัดไม่นั่นไม่นี่เราเป็นครับตื้อต่อเห็นไหมครับ สุดท้ายเราก็จะไปให้ถึงฝันเพราะเป้าหมายและฝันเราอ่ะมันชัดเจนเรารู้ว่าเราต้องได้แต่ทุกวันเนี้ยที่เราไม่ประสบความสำเร็จทั้งในชีวิตและในเอ็มตาบางครั้งอ่ะฝันและเป้าหมายของเรามันยังไม่ชัดนะครับเรายังไม่อยากได้มันจริงๆพอเราไปเจออะไรนิดอะไรหน่อยแล้วก็บอกว่าไงไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะบอกเราตัวเองแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้ตัวเราเองอ่ะไม่ประสบความสำเร็จเลยในชีวิต เชื่อไหมเราลองชัดเจนกับฝันและเป้าหมายดิเราลองกระตุ้นตัวเราเองดิเราลองไปหาบรรยากาศที่มันสามารถกระตุ้นตัวเราให้เราอยากไปถึงฝันและเป้าหมายเราได้ หาแรงบันดาลใจของเราให้เจอดีครับ ผมเองก็เหมือนกันครับ เป็นคนที่เหมือนจะมีฝันเหมือนจะมีเป้าหมายนะครับเหมือนอยากได้เหมือนอยากเป็นแต่มันก็มีหลายช่วงเวลาของชีวิตมากๆที่มันมี curve ลง นะครับแต่มันก็โชคดีที่เรายังอยู่ในเส้นทางอยู่ในธุรกิจเนี้ยเราอยู่ในสังคมเนี้ยเรายังมีคนที่มาคอยทำไมครับค่อยเติมเต็มนะครับทัศนคติให้กับเราเติมฝันให้กับเรานะครับให้เรากลับมามีฝันที่ยิ่งใหญ่กับมีอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จนะครับนี่แหละครับเป้าหมายและฝันเราเรามีมุมมองความคิดต่อฝันและเป้าหมายของเราแบบไหน นะครับ เขาบอกนะครับ เนี่ยมันจะมีอีก ต่อก็คือต่อปัญหาและอุปสรรค เราอยู่ในธุรกิจเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเราจะต้องเจอครับปัญหาและอุปสรรค ซึ่งบางครั้งเชื่อไหม มันไม่ได้มีตัวตนด้วย เราสร้างมันขึ้นมาเองด้วย บางครั้งจะออกบ้าน ฝนตกฟ้าร้อง นะครับจิ้งจกทัก นะครับเป็นไงครับไม่ไปไหนละนะครับ สร้างมันขึ้นมาเองนะครับหลอกตัวเองนะครับเหมือนสร้างผีขึ้นมาหลอกตัวเองนะครับพวกเนี้ย แต่มันก็มีปัญหาที่แท้จริงอุปสรรคที่แท้จริงบางส่วนอยู่แต่ถ้าเราอยู่ด้วยความเข้าใจอย่างเช่นชวนแล้วไม่มามาแล้วไม่ฟังฟังแล้วไม่สมัครสมัครแล้วไม่ทำทำแล้วไม่ทนทนทนแล้วบางครั้งก็ยังเลิกเลิกอยู่อะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันเป็นปัญหาอุปสรรคที่เราต้องอยู่กับมันแล้วเราต้องยอมรับให้ได้ว่ามันเป็นค่าเฉลี่ย ของงานที่เรากำลังทำอยู่เราไม่สามารถทำให้คน100คนที่เดินที่เราไปแนะนำเขาอ่ะชวนเขาอ่ะบอกเขาเนี่ยให้เขาโอเค say yes กับเราหมดทั้ง100คน มันเหมือนคนขายรถอ่ะเหมือนเซลล์ขายรถนะครับเหมือนเขาเซลล์ขายประกันอ่ะนี่ต้องถามเพื่อนขวัญนะครับ เราต้องอยู่บนพื้นฐานของการยอมรับค่าเฉลี่ยให้ได้ว่าไม่มีใคร say yes กับเราหมด นะครับนี่แหละบางครั้งเรามองพวกนี้เป็นเรื่องพวกนี้เป็นปัญหาอุปสรรคแต่ที่คนที่ยืนหยัดประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจนี้ก็คือเขาไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาอุปสรรคเขามองแค่เป็นธรรมชาติของธุรกิจนี้ที่เราต้องเจอที่เราต้องเจอแล้วเราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดนะครับ นะครับ นะครับก็บอกว่าความล้มเหลวนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้น เพราะเราไม่มีเป้าหมายครับ แต่เป็นเพราะความคิดระหว่างทางไปสู่เป้าหมายต่างหาก นะครับดูรูปประกอบนะครับรูปภาพประกอบเห็นไหมครับ ระหว่างทางไปสู่เป้าหมายเราเนี่ย บางครั้งอ่ะ มันจะมีนะครับปัญหาและอุปสรรคอยู่ มันขึ้นอยู่ว่าทัศนคติหรือมุมมองความคิดของเราในการที่เราจะต่อสู้ฝ่าฟันหรือว่าเดินผ่านมันไปให้ได้นะครับ อุปสรรคต่างๆเหล่านี้มันก็เหมือนผีนี่แหละไม่มีตัวตนครับ แต่ถ้าเรากลัวไหมครับเราก็หยุดเราก็เลิกนะครับ นี่แหละครับโอกาสที่เรากำลังจะเกิดโอกาสที่ต่างๆกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนครับโอกาสที่ดีเนี่ยกำลังเกิดขึ้นกับทุกๆคน แต่มันขึ้นอยู่ว่า เราเรียนรู้ที่อยู่เรียนรู้ที่จะเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหน ทัศนคติต่างๆเหล่านี้ แน่นอนครับมันไม่สามารถสร้างหรือว่าเปลี่ยนได้ภายในวันเดียว ผมไม่สามารถบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นและศรัทธากับธุรกิจเนี้ย เปลี่ยนมุมมองความคิดมาศรัทธากับธุรกิจเนี้ยได้ภายในวันเดียวครับแต่ผมเชื่อว่าให้เราครับยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าในธุรกิจเนี้ยมีข้อดีไว้นะครับ แล้วสิ่งนั้นแหละครับจะทำให้เราเข้าใจทุกๆสิ่งทุกอย่างในธุรกิจเนี้ยแล้ววันนั้นจะทำให้เราเติบโตได้พาความสุขความสำเร็จได้ แล้วเราจะพากันไปเที่ยวครับดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงด้วยกัน ผมเชื่อครับว่าทุกคนมีฝันมีเป้าหมาย แต่เราต้องการครับ ต้องการคนมาช่วย ตอกย้ำ ให้ฝันและเป้าหมายของเราเนี่ย มันชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น จนมันกลายเป็นความเชื่อครับ เชื่อจนเราไม่สามารถหยุดยั้งความเชื่อของเราได้ เชื่อที่มันทะลุมิติของความเชื่อของตัวเราเองได้และวันนั้นครับทุกฝันและเป้าหมายของเราจะกลายเป็นความจริงได้เจอกันที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงครับสวัสดีครับ
เปิดแผ่นฟ้าเปิดทางในฝัน ด้วยแรงแสงดาวหมื่นพัน เรามาสร้างฝันด้วยกันได้ คือแสง